ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณกับปวงชนชาวไทยในหลาย ๆ ด้าน แล้วในด้านหนึ่งนั้นก็คือในเรื่องของการศึกษา ท่านได้ทรงตั้งโรงเรียนสำหรับฝึกหัดวิชาข้าราชการฝ่ายพลเรือนขึ้น ซึ่งต่อมารัชกาลที่ 6 ท่านได้สถาปนาขึ้นเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยท่านทรงมีพระปณิธานที่ว่าราษฎรทุกชนชั้น ไม่ว่าจะยากจนที่สุด หรือแม้กระทั่งลูกขุนนางทั้งหลาย ก็สามารถที่จะเข้าเรียนในระดับการศึกษาที่สูงขึ้น หรืออุดมศึกษาได้ ดังนั้นเพื่อตอบสนองหรือสืบทอดพระปณิธานของทั้งรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 ทางสมาคมนิสิตเก่าจุฬาเราจึงได้จัดตั้งกองทุนจุฬาสงเคราะห์ และกองทุนอาหารกลางวันขึ้น เพื่อที่จะช่วยเหลือสนับสนุนให้นิสิตจุฬาซึ่งขาดแคลนทุนทรัพย์ สามารถที่จะเรียนต่อได้จนจบในระดับปริญญาตรี ในปีนี้เนื่องในวันปิยมหาราชานุสรณ์จึงขอเชิญชวนนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกท่านนะคะ มาร่วมกันทำบุญในการสนับสนุนกิจกรรม กองทุนจุฬาสงเคราะห์และกองทุนอาหารกลางวัน เพียงแต่คลิกลิงก์หรือสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ หรือจะเลือกช่องทางอื่น ๆ ได้เลยค่ะ เพราะการให้ดีต่อใจให้กันได้